ใครที่กำลังมองหาคาเฟ่สวยๆ ถ่ายรูปเก๋ๆนะคะ แนะนำเลยที่มูยูจังหวัดนครปฐม คือบรรยากาศดีมากเขาจะมีเป็นทะเลสาบแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตึกจะเป็นตึกสีขาวแบบนี้ ถ่ายมุมไหนก็สวย ส่วนของกินก็คือมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของหวานเนาะ คือใครที่แบบผ่านมาแถวนี้นะคะ แนะนำเลยว่าลองมาดูที่นี่ละกัน แต่ว่าแอบนิดนึงของของเขาเนี่ยอาจจะราคาค่อนข้างสูงนิดนึงเนาะ แต่ว่าเราไปกันหลายคนก็หารกันแล้วคนละประมาณ สองสามร้อย โดยประมาณนะคะ นี่เลยก็คือเน้นกินเยอะมาก ทั้งๆที่เพิ่งกินของคาวกันมานะคะ ก็ตบด้วยของหวานไม่เป็นไร ถือว่าเอ่อคุ้มค่ากับการที่เรามานะคะ แล้วเพราะเราจะได้ไปถ่ายรูปมุมอื่นๆด้วย ที่นี่ก็คือคนจะเยอะนิดนึงนะคะ ถ้าไปตอนช่วงกลางวันเนาะก็อันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศตอนพระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วนะคะ คือสวยมาก นี่ท้องฟ้าคือเปิดเลยนะคะ วันที่เหมียวไป คนก็อาจจะแบบมีประปรายบ้างนะคะ ก็จะมีมาถ่ายรูปเดินเล่น